บางคนแรงในทางปัญญา สมาธิพอเป็นฐานไม่มาก คล้ายๆกับว่านั่งสมาธิไม่ค่อยสงบ ชอบมีความปรุงแต่ง มีความคิด และมีปัญญา ชักเรื่องนั้นมาพิจารณา ชักเรื่องนี้มาพิจารณา ลงสู่ความสงบ ก็เห็นความถูกต้อง อันนั้นจะได้มีกำลังกว่าสมาธิ อันนี้จริง ของบางคนเป็นอย่างนั้น แม้จะยืน เดิน นั่ง นอนก็ตาม ความตรัสรู้ธรรมะนั้นไม่แน่นอน จะเป็นอิริยาบถใดก็ได้ ยืนก็ได้ เดินก็ได้ นั่งก็ได้ นอนก็ได้ อันนี้แหละ ผู้แรงด้วยปัญญา เป็นผู้มีปัญญาสามารถ ที่จะไม่เกี่ยวข้องกับสมาธิมากก็ได้ ถ้าพูดกันง่ายๆ ปัญญาเห็นเลย เห็นไปเลยก็ละไปเลย สงบไปเลย ได้ความสบาย เพราะอันนั้นมันเห็นชัด มันเห็นจริง เชื่อมั่น ยืนยันเป็นพยานตนเองได้ นี่จริตบางคนเป็นอย่างนี้ แต่จะอย่างไรก็ช่างมัน ก็ต้องทำลายความเห็นผิดออก เหลือแต่ความสงบ มันก็จะลงไปสู่จุดอันเดียวกัน บางคนปัญญาน้อย นั่งสมาธิง่าย สงบ สงบเร็วที่สุด ไว แต่ไม่ค่อยมีปัญญา ไม่ทันกิเลสทั้งหลาย ไม่รู้เรื่องกิเลสทั้งหลาย แก้ปัญหาไม่ค่อยได้ พระโยคาวจรเจ้า ผู้ปฏิบัติ มีสองหน้าอย่างนี้ ก็คู่กันไปเรื่อย แต่ปัญญาหรือวิปัสสนากับสมถะ มันทิ้งกันไม่ได้ คาบเกี่ยวกันไปเรื่อยๆอย่างนี้